อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่ 4อังคุตตรนิกายสัตตกนิบาต เล่มหนึ่ง ว่าด้วยเมถุนสังโยชน์7 กัณฑ์ที่ 13คัมภีร์อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาตว่าด้วยเมถุนสังโยชน์7นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะถะโขชานุโสนีปรามโน เยนะภควาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาภควตาสัทธิงสัมโมทีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคัมภีร์อังคุตตรนิกายสัตตกนิบาตกัณฑ์ที่ 13ว่าด้วยเมถุนสังโยชน์8สืบต่อไปเมถุนสังโยชน์7นะครับพิมพ์ผิดนะครับเนี่ย เมถุนสังโยชน์7สืบต่อไปเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนานหาประมาณไม่ได้ ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีอันมีในพระสูตรที่ 7 วรรคที่ 5 ปฐมปัณณาสคัมภีร์อังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาตนั้นว่า จานุโสนีพราหมณ์ไปเฝ้ากราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระโคดมยืนยันว่าเป็นพระพรหมจารีผู้ประพฤติพรหมจรรย์หรือพระเจ้าข้า ตรัสตอบว่าพราหมณ์ ผู้พูดถูกเรียกผู้ใดซึ่งประพฤติพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ว่าเป็นพราหมณ์ผู้นั้นก็ควรเรียกเราว่าเป็นพรหมจารี เพราะเราประพฤติพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ขาดกระท่อนกระแท่นไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ข้าแต่พระโคดมพรหมจรรย์อย่างไรเรียกว่าขาดทะลุด่างพร้อย ดูก่อนพราหมณ์สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ยืนยันว่าประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบ ไม่ประกอบความร่วมรักกับมาตุคามเลยแต่ว่ายินดีต่อการขัดสีการนวดฟันการให้อาบน้ำของมาตุคาม ยินดีต่อการกระทำอย่างนั้นพอใจต่อการกระทำอย่างนั้นปลื้มใจต่อการกระทำอย่างนั้นอันนี้แหละครับ เป็นความขาดทะลุด่างร้อยแห่งพรหมจรรย์ ผู้นี้เรียกว่าผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ยังเกี่ยวข้องกับโอโลกิยะประเวณี เขาย่อมไม่พ้นชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกโทมนัสอุปายาส เรากล่าวว่าเขาไม่พ้นจากทุกข์ ยังอีกข้อหนึ่งพราหมณ์ คือสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ยืนยันว่าตนประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบไม่เกาะเกี่ยวกับมาตุคามเลย ไม่ยินดีต่อการขัดสีการขยำการอาบน้ำให้การนวดให้แห่งมาตุคามเลยก็แต่ว่ายังกระซิกกระซีเล่นร่าเริงอยู่กับมาตุคามยินดีต่อการกระทำอย่างนั้นพอใจต่อการกระทำอย่างนั้นปลื้มใจต่อการกระทำอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นความขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์อย่างนี้ เราเรียกว่าผู้เกาะเกี่ยวด้วยโลกิยะประเวณี เขาย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกปริเทวโทมนัสอุปายาสเรากล่าวว่าเขาไม่พ้นจากทุกข์ ยังมีอีกข้อหนึ่งพราหมณ์สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ยืนยันว่าตนประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบ ไม่ร่วมคู่กับมาตุคามไม่ยินดีต่อการขัดสีการขยำการอาบน้ำให้การนวด ให้แห่งมาตุคามเลยไม่กระซิกกระซีเล่นสนุกสนานกับมาตุคามเลย ก็แต่ว่ายังจ้องดูตามาตุคามด้วยตาของตัวแล้วก็เกิดความยินดีความพอใจความปลื้มใจอันนี้เป็นความขาดทะลุ ด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์อย่างนี้เราเรียกว่าผู้เกาะเกี่ยวด้วยเมถุนสังโยชน์ เขาไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสเราเรียกว่าเขาไม่พ้นจากทุกข์ ยังมีอีกข้อหนึ่งพราหมณ์ คือสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ยืนยันว่าตนประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบ ไม่ร่วมคู่กับมาตุคามเลยไม่ยินดีต่อการขัดสีการขยำการอาบน้ำให้การนวดให้แห่งมาตุคามเลย ไม่กระซิกกระซีเล่นสนุกสนานกับมาตุคามเลยไม่จ้องดูมาตุคามเลย ก็แต่ว่าได้ยินเสียงมาตุคามซึ่งหัวเราะหรือพูดหรือร้องเพลงร้องไห้อยู่นอกฝานอกกำแพงก็ยินดีชอบใจปลื้มใจ อันนี้ก็เป็นความขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ ผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์อย่างนี้เรียกว่าผู้เกาะเกี่ยว ด้วยเมถุนสังโยชน์เขาย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกข์โทมนัสอุปายาสเรากล่าวว่าเขาไม่พ้นจากทุกข์ ยังอีกข้อหนึ่งพราหมณ์คือสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ยืนยันว่า ตนประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบไม่ร่วมคู่กับมาตุคามเลยไม่ยินดีต่อการขัดสีการขยำการอาบน้ำให้ การนวดให้แห่งมาตุคามเลยไม่เล่นกับมาตุคามเลยไม่เพ่งดูมาตุคามเลยไม่ยินดีต่อเสียงมาตุคามเลย ก็แต่ว่ายังระลึกถึงการที่ได้เคยหัวเราะเคยพูดเคยเล่น กับมาตุคามเมื่อก่อนแล้วเกิดความยินดีความพอใจความปลื้มใจอันนี้ก็เป็นความขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์อย่างนี้ก็เรียกว่าผู้เกาะเกี่ยวด้วยเมถุนสังโยชน์เขาจะไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสเรากล่าวว่าเขาไม่พ้นจากทุกข์ อย่างอีกข้อหนึ่งพราหมณ์คือสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ยืนยันว่าตนประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบไม่ประกอบกับการร่วมคู่กันกับมาตุคามเลยไม่ยินดีต่อการขัดสีการขยำการอาบน้ำให้การนวดให้แห่งมาตุคามเลยไม่เล่นกับมาตุคามเลยไม่เพ่งดูตามาตุคามเลยไม่ยินดีต่อเสียงมาตุคามเลยไม่นึกถึงการเคยหัวเราะเคยพูดเคยเล่นกับมาตุคามเลย ก็แต่ว่าเวลาได้เห็นคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้เพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าก็เกิดความดีใจความพอใจความปลื้มใจอันนี้ก็เป็นความขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์อย่างนี้เราก็เรียกว่าเกาะเกี่ยวด้วยเมถุนสังโยชน์ เขาย่อมไม่พ้นชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสเรากล่าวว่าเขาไม่พ้นจากทุกข์ ยังอีกข้อหนึ่งพราหมณ์คือสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ยืนยันว่าตนประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบ ไม่ประกอบการร่วมคู่กับมาตุคามเลยไม่ยินดีต่อการขัดสีการขยำการอาบน้ำให้การนวดให้แห่งมาตุคามเลยไม่เล่นกับมาตุคามเลยไม่เพ่งดูมาตุคามเลยไม่ยินดีต่อเสียงมาตุคามเลยไม่นึกถึงการที่เคยหัวเราะเคยพูด เคยเล่นกับมาตุคามเลยไม่ได้เห็นคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีผู้เพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าเลย ก็แต่ว่าพรหมจรรย์ ก็แต่ว่าประพฤติพรหมจรรย์ด้วยมุ่งหมายซึ่งเทวนิกายอันใดอันหนึ่งว่า เราจะได้เป็นเทพเจ้าผู้ใหญ่หรือเทพเจ้าผู้น้อยด้วยศีลอันนี้ด้วยข้อวัตรอันนี้ด้วยตบะอันนี้ ด้วยพรหมจรรย์อันนี้เวลาแล้วก็ยินดีชอบใจปลื้มใจอันนี้เป็นความขาดทะลุด่างพร้อย แห่งพรหมจรรย์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์อย่างนี้เราเรียกว่าผู้เกาะเกี่ยวด้วยเมถุนสังโยชน์เขาย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสเรากล่าวว่าเขาไม่พ้นจากทุกข์ดังนี้ ดูก่อนพราหมณ์เรายังเล็งเห็นว่ายังละสังโยชน์7ประการนี้ไม่ได้อยู่ตราบใด เราก็ยังไม่ยืนยันว่าได้รู้ดีซึ่งความรู้ดีเองโดยชอบอันเป็นความรู้แห่งอย่างเยี่ยมในโลกนี้กับทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกตลอดทั้งสมณพราหมณ์ทุกหมู่เหล่า ต่อเมื่อเราเห็นว่าได้ละเมถุนสังโยชน์7ประการนี้ได้สิ้นแล้วเราจึงยืนยันว่า ได้รู้ยิ่งซึ่งความรู้ดีเองโดยชอบอันเป็นความรู้อย่างเยี่ยมในโลกนี้ทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก สมณพราหมณ์ทุกหมู่เหล่าความรู้ความเห็นได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบอีกแล้วความเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วบัดนี้ไม่มีความเกิดอีกแล้วเมื่อตรัสอย่างนี้จบลงแล้วชานุโสภีโสนีพราหมณ์ ก็สรรเสริญพระธรรมเทศนาถวายตัวเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาสิ้นเนื้อความในพระบาลีเพียงเท่านี้ตอนอรรถกถา ในอรรถกถาว่าชานุโสนีพราหมณ์คิดว่าผู้ที่เรียนความรู้ในศาสนาพราหมณ์ ย่อมประพฤติพรหมจรรย์อยู่ตลอด 48 ปีส่วนพระสมณโคดม เมื่ออยู่ครองเรือนก็เพลิดเพลินอยู่กับพวกนางสนมสามเหล่าในปราสาททั้งสามมาคราวนี้ พระสมณโคดมจะตรัสรู้ได้อย่างไรคิดอย่างนี้แล้วจึงได้ออกไปทูลถามตามที่แสดงมาแล้วนั้น ลำดับนั้นพระพุทธองค์ผู้ทรงเปล่งสีหนาทหมายถึงความไม่เกิดขึ้นเพียงความนึกถึงสุขในราชสมบัติ หรือความพรั่งพร้อมด้วยนางสนมในปราสาททั้งสามหลังตลอดถึง6 พรรษา ในเวลาที่ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่จึงได้ตรัสตอบว่าผู้ที่พูดถูกเรียก ผู้ใดซึ่งประพฤติพรหมจรรย์ อันบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ขาดทะลุด่างพร้อยว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้นั้นก็ควรเรียกเราว่าผู้ประพฤติพรหมจรรย์เพราะเราประพฤติพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ขาดทะลุด่างพร้อยดังนี้ แล้วทรงแสดงเมถุนสังโยชน์7ประการดังที่แสดงมาแล้วคำว่ารู้ดีเองรู้ดีเองโดยชอบอย่างเยี่ยมนั้น ได้แก่ความเป็นพระอรหันต์และสัพพัญญุตญาณคือความรู้สิ่งทั้งปวงดังนี้ ตอนธรรมถาธิบายในอรรถาธิบายว่าพระสูตรนี้ว่าด้วยเมถุนสังโยชน์7ประการ ซึ่งเป็นเครื่องทำให้พรหมจรรย์ขาดทะลุด่างพร้อยสังโยชน์7ประการนั้นเมื่อว่าโดยหัวข้อ ก็คือการที่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ร่วมคู่กับมาตุคาม แต่ยังยินดีต่อการขัดสีการขยำการอาบน้ำการนวดให้แห่งมาตุคามหนึ่ง การเล่นสนุกสนานกับมาตุคามหนึ่งการจ้องดูมาตุคามหนึ่งการยินดีต่อเสียงมาตุคามหนึ่ง การนึกถึงซึ่งการหัวเราะการพูดการเล่นกับมาตุคามหนึ่ง การได้เห็นคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าและยินดีหนึ่ง การประพฤติพรหมจรรย์ด้วยปรารถนาเกิดเป็นเทพเจ้าผู้ใหญ่ผู้น้อยหนึ่ง รวมเป็น7ประการด้วยกันดังนี้ทั้ง7ประการนี้ล้วนแต่ทำให้พรหมจรรย์ขาดทะลุด่างพร้อยทั้งนั้น พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเพียงแต่ยังไม่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ยังทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ตลอด6 พรรษานั้น ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเมถุนสังโยชน์7ประการนี้เลยดังนี้ที่นึกความในเทศนาการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้